เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในวันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันหกร้อย เอ้ยไม่ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดี คนที่มาดูในวันนี้ แล้วก็คนที่มาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยละกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ฟาร์มหัวใจให้ตันภายในหนึ่งชั่วโมงกัน คลิปติดกันเลยนะครับ เมื่อกี้เลย ผมเนี่ยสอนนะครับว่ามันหาได้ยังไง แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนให้ทุกคนนะครับ ฟาร์มหัวใจได้แบบเร็วๆ ภายในหนึ่งชั่วโมงก็จะตันที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนั่นเองนะครับ หัวใจนะครับมันจะตันแค่นี้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อของนะครับ หัวใจลดใช่ไหม เรานะครับก็สามารถที่จะฟาร์มให้มันกลับมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใหม่ก็ได้นะครับ อ่า มันไม่ได้ตันอย่างนี้ตลอดนะ ถ้าเราใช้มันก็ลด พอลดเราก็สามารถเพิ่มมาเท่าเดิมได้ครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ เทคนิคในการฟาร์มนะครับทุกคนไม่ยากเลยครับ ง่ายยิ่งสักกว่าปอกกล้วย <laughs> หนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องไปเล่นกับเพื่อนครับทุกคน เพื่อนหนึ่งคนนะครับ จะ boost นี่หัวใจตรงนี้ให้กับเราเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันจะ boost ได้สูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆเนี่ยมีเพื่อนสามคนนะครับ รวมเราเป็นสี่ แต่พูดง่ายๆก็คือมีเพื่อนสามคนอะอยู่ในเซิร์ฟกับเรานะครับ แล้วเพิ่มเพื่อนกันนะทุกคน เพิ่มเพื่อนในเกมนะครับ มันจะได้ boost ตรงนี้คนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะตันแค่ สี่สิบห้า เท่านั้นเนาะ โอเค ก็คือ boost ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ ที่เราจะได้หัวใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างตอนแรกนะครับ ผมมานั่งฟาร์มคนเดียวอ่ะ อ่า มันจะได้แค่ทีละหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยยังไม่ได้เลยนะทุกคน ฟาร์มยังไงก็แบบแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ ถึงมันขึ้นมันก็ได้แบบตัวละหนึ่งอัน ดวงดีจริงๆก็ได้ตัวละสองอันนะครับ แต่พอมันมี boost ใช่ไหมทุกคน มี boost ที่เล่นกับเพื่อนอันเนี้ยครับ คือผมบอกเลยนะ จากหนึ่งอันสองอันหรือไม่ได้เลยนะครับ เราจะได้ทีละสามอัน สี่อัน ห้าอัน หรือบางทีเนี่ยมันได้ห้าอันแบบติดๆกันเลยนะครับ คือเอาง่ายๆ boost ยิ่งเยอะ ไอหัวใจเนี่ยยิ่งหาง่ายครับทุกคนครับ แล้วก็กฎหลักๆเลยนะ ก็คือผมแนะนำว่าให้ฟาร์มกับมอนที่มีเลเวลใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับทุกคนครับ อ่ายิ่งถ้าเป็นเกาะใหม่ได้ยิ่งดีเนาะ แต่ถ้าใครเวลตันแล้วนะครับ เนี่ยมอนกลุ่มตรงนี้ครับ กับกลุ่มตรงนี้สามารถฟาร์มได้ครับ หรือถ้าใครอยากแบบชัวร์ๆแล้วก็มีโอกาส drop เยอะกว่านี้นะครับ ก็ นี่เลยครับ เกาะใหม่อันนี้เลย เกาะใหม่อันนี้เนี่ยจะมีโอกาส drop ที่เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นที่เลเวลตัน แต่ที่ผมตีไม่ได้นะครับ ทุกคนก็เพราะว่าของผมเนี่ยมันตันแล้วไง มันตันแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมจะต้องรอของ limited มาขาย แล้วผมก็จะซื้อ พอซื้อปุ๊บผมก็จะมานั่งฟาร์มให้มัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่าเดิมนะครับ เนี่ย ตอนผมปล่อยคลิปที่แล้วไปใช่ไหม ผมมีแค่ประมาณ สิบกว่าอันเองครับ ผมมานั่งแบบนั่งฟาร์มไม่ถึงชั่วโมงอะ่ะ เนี่ยมี boost เพื่อนเนี่ยครับ นั่งฟาร์มแป๊บเดียวเองผมตันแล้วอะ <laughs> ก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับสำหรับเทคนิคในการฟาร์ม อย่าลืม add เพื่อนนะครับ ถ้า add เพื่อนเนี่ยมันจะได้ boost เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับ หรือถ้าใครไปเล่นเซิร์ฟธรรมดานะครับ ก็ลองกด add เพื่อนแบบมั่วๆไปเลยก็ได้ เผื่อเขารับนะครับ ถ้าเขารับเราก็จะได้ boost อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。